แน่ใจนะว่าดอกนี้
ลุย
ฉันว่าแกเปิดดีกว่า
ทำไมต้องฉันอะ แกก็จะเปิดแล้วแหละแต่พอเสร็จปุ๊บ ไม่เปิดส่งมาให้ฉันเฮ้ย แกก็เปิดดีนะแต่ว่าเธอมีอำนาจมากกว่าฉันเหมือนเธอเป็นหัวหน้าแต่ว่าฉันเป็นลูกน้องอะไรเงี้ย
ลูกน้องใหม่
ฉันจะไปแบบ character ตลกตลกแต่เธอต้องเคร่งขรึม
ใช่
เราเป็นตำรวจทั้งคู่กัน
เราต้องหาเนี่ยสิ่งเนี้ยให้เจอ
เราชนะ
หนึ่ง ไปสู่สอง ไปเลย
งั้นเป็นภาพมองใช่ไหมแคนนี่มอง
ภาพแรกเปิดประตู
ภาพที่สองคือมองไหม ภาพแรกเปิดประตูภาพสองมอง
มอง
ภาพสามก็คือพลอยหันสำรวจที่อื่นแล้วแคนนี่ก็หันมองประตู อ่าใช่ ได้เห็นเหตุการณ์พอดีอะไรเงี้ย
ไม่หรอก
ฉลาดจะหล่นไหนวะ
นะ
ฉลาดจะหล่นไหน
ไม่ก็ กินแล้วก็แบบ อันนี้ไปเลยเข้าใจว่าแบบมันกินแล้วก็
แต่ก็จะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
เออ
อืม
นะเดี๋ยวนะ ปั่นได้ปะปั่นได้ปะ
แม่ แม่เป็นอะไรครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่เป็นอะไรอะครับแม่ แม่
ที่เรามีเรียนวิชาวิจัย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเอาสมุดเล่มนี้มาเพื่อจดคอมเมนต์วิจัยเลยอ่ะเสร็จปุ๊บก้าวก็เลยขับรถมาขับรถอ่ะนึกขึ้นได้ว่าบ่อยเคยเตือนเอาไว้ว่าอย่าลืมไลลานะไลลาอันเนี้ยมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยมันจะแบบเป็นสิริมงคลอ่ะเสร็จปุ๊บก้าวก็เลยขับรถกลับไปที่หอเพื่อไปเอาไลลาใส่มาปุ๊บขับรถมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาถึงมอครูไม่อยู่ ไม่ได้คอมเมนต์วิจัยสมุดเล่มนี้กะจะใช้สำคัญด้วยไม่ได้ใช้ ค่ะประมาณนี้ค่ะ จบค่ะ
ไลลาอัญชลีหลวงพ่อให้มา
อะไรนะ
ไลลาอัญชลีหลวงพ่อให้มา
ชะนี
เอออัญชลีใส่
ไอ้ที่ล็อกหัวนะ
เออ ห้ามถอดนะ
เออรู้แล้วนะ ไปแล้วลูกค้ามารีบ
ลาลูกด้วย
พ่อไปก่อนนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าบอกแม่นะจ๊ะโอ้ย
พี่แก๊ปหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออ
พอดี แอร์มันเสียค่ะแอร์มันเสียเข้ามาดูก่อนได้ไหมคะ
แอร์เสีย
ค่ะใช่ค่ะ มากเลย จริงๆตอนนี้ ค่ะ
จะดีเหรอครับผมมันแก๊ปนะ
<laughs> จนแก๊ปก็ซ่อมแอร์ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ติด
เอา
ชอบค่ะ
นึกขึ้นได้พอดีเลยครับเคยเรียนซ่อมแอร์มาเหมือนกัน
ดีค่ะงั้นก็ตามเข้ามาเลยค่ะอุ้ยของตกนิดหน่อย
รอด้วยครับ
เหรอ ไม่มียาก็ตายเลยวะ
พี่
รอบนี้ ฉันจะเอาแหวน ความทรงจำของลูกเราสามคนไปขายนะ
กูไม่อยากเอารูปเขาไปขายเลยว่ะ
กูไม่รู้ไม่รู้เรื่องมึงดิ
ต้องขายจริงๆเหรอวะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัลเดอร์แมนอันนา ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันหวังว่าคืนนี้เราคงจะได้พบกันที่ห้องอาหารใหญ่ และพบกันนะคะ
ดิฉันอยากทราบว่าคุณจะจัดการเรื่องข้อผิดพลาดห้องของดิฉันเสร็จเมื่อไหร่ ดิฉันมีนัดทานเลี้ยงมื้อค่ำกับท่านข้าหลวงใหญ่ภายในคืนนี้ หวังว่าท่านคงจะไม่ต้องรอนาน เพียงเพราะแค่ข้อผิดพลาด ของโรงแรมคุณ
คุณเองก็คงจะเหลือชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็น่าจะปล่อยวางได้แล้วนะคะ
ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ มันก็ช่วยไม่ได้ไหม ถ้าเธอจะโทษว่าเป็นความผิดใคร เธอก็ควรโทษว่ามันเป็นความผิดตัวเองดีกว่าปะ
คือฉันพยายามอธิบายด้วยเหตุผลและทฤษฎีและคำภาพตอนตั้งแต่ที่เราโตกันมา แต่มันก็ยังไม่เข้าใจสักทีที่ฉันแบบงงกับไม่เข้าใจ แล้วมันก็พูดว่ากูเนี่ยนะ กูเป็นเมนคนแรกกูแก่ที่สุดแล้วกูก็สวยที่สุด เหรอ